คำชะโนด หรือวังนาคิน อยู่ที่วัดสิริสุทโธ ตั้งอยู่บ้านโนนเมือง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ คำชะโนดมีลักษณะคล้ายเกาะ ตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่ง มีน้ำล้อมรอบ จากหลักฐานได้รับการยืนยันว่ามีอยู่ที่เดียวในโลกเท่านั้นที่มีต้นชะโนดอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเกาะแห่งนี้มีความเชื่อว่าเป็นเกาะลอยน้ำจากปรากฏการณ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง รวมทั้งพื้นที่อำเภอบ้านดุง แต่น้ำไม่ท่วมเกาะคำชะโนด ซึ่งมีความเชื่อว่าเหล่าพญานาคได้ช่วยกันรักษาโดยการร่ายมนต์ดันแผ่นดิน ให้เกาะลอยพ้นเหนือน้ำ
เราก็มาถึงประตูทางเข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูคนมาเยอะมากเลยค่ะ ก่อนจะเข้าประตูนะคะ เราก็ต้องถอดรองเท้าไว้ด้านนี้ก่อนนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะ เชิญเข้ามาดู เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในที่คำชะโนดนะคะ
เดินตามพวกเรามาเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะคำชะโนดแล้วนะคะ ซึ่งเกาะนี้นะคะจะเต็มไปด้วยต้นชะโนดนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายต้นตาลนะคะ แล้วป่าแห่งนี้นะคะก็จะเป็นคล้ายๆป่าดิบชื้นนะคะ ซึ่งมีแดดเข้ามาส่องเข้ามาถึงตรงพื้นที่ได้น้อยมากเลยค่ะ เราจะไปดูข้างในกันอีกนะคะ
ปัจจุบันวัดสิริสุทโธมีความเจริญรุ่งเรืองมาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอันดับต้นๆของจังหวัดอุดรธานี ทุกๆวันจะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศหลั่งไหลเดินทางมามากมาย เพื่อมาสักการะบูชา ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
ค่ะ นี่ก็เป็นสถานที่สักการะบูชาของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เขามีความเชื่อต่างๆ เขาก็จะเอาพานเอาดอกไม้มาไหว้นะคะ จะดูรอบๆไปมีคนมาไหว้กันจำนวนมากเลยค่ะ
ภายในป่าคำชะโนดยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงกลางเกาะ เรียกว่า บ่อคำชะโนด เชื่อกันว่าเป็นทางขึ้นทางลงของพญานาคสุทโธ จากเมืองบาดาลขึ้นมายังเมืองมนุษย์ ซึ่งน้ำในบ่อผู้คนเชื่อว่านำไปรักษาสารพัดโรคได้ ตำนานผีจ้างหนัง โดยเจ้าของหนังเร่บริษัทแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ได้เล่าว่า มีคนไปจ้างหนัง โดยตกลงค่าจ้างกันไว้ สี่พัน บาท ฉายหนังสี่เรื่อง แต่มีสัญญาพิเศษอยู่หนึ่งข้อคือ ให้ฉายถึงแค่ตีสี่เท่านั้น ห้ามฉายถึงสว่าง พอตีสี่ก็ให้รีบเก็บข้าวของออกไป หนังเริ่มฉายตอนสามทุ่ม ในตอนหัวค่ำไม่เห็นผู้คนแม้แต่คนเดียว ก็สงสัยว่าผู้คนหายไปไหนหมด แต่พอถึงสามทุ่ม กลับมีผู้คนมาดูเป็นจำนวนมาก และที่แปลกคือ ผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวจะนั่งอยู่ด้านหน้า ส่วนผู้ชายใส่เสื้อสีดำจะนั่งอยู่ด้านหลัง ฉายหนังบู๊ก็เฉย ฉายหนังตลกก็เฉย ทุกคนนั่งดูด้วยความสงบ ไม่มีเสียงหัวเราะใดๆ อีกอย่างไม่มีร้านขายของแม้แต่ร้านเดียว พอถึงตีสี่ ผู้คนเหล่านั้นก็ได้หายไปอย่างรวดเร็ว พอรุ่งเช้าได้เข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านถามว่าไปฉายหนังที่ไหนมา และได้ตอบไปว่าไปฉายอยู่ในหมู่บ้านวังทอง ชาวบ้านกลับยืนยันว่าเมื่อคืนไม่มีหนังมาฉายในหมู่บ้านเลย จึงเกิดเป็นเรื่องยุ่งวุ่นวาย จนในที่สุดเมื่อสอบถามเป็นที่เข้าใจ ชาวบ้านสรุปว่าสงสัยเมื่อคืนไปฉายหนังในป่าคำชะโนด ซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพญานาคและภูตผีสิงสถิตอยู่ เจ้าของหนังเร่จึงเชื่อว่าถูกผีจ้างหนังอย่างที่ชาวบ้านพูดจริงๆ บริเวณส่วนท้ายของวังคำชะโนด มีต้นไม้ใหญ่อายุนับพันปี คือต้นไทรและต้นมะเดื่อ ซึ่งสมัยก่อนใช้เป็นทางเข้าไปยังวังคำชะโนด เป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนมาสักการะบูชา ขอพร ขอหวย แล้วได้รับโชค จนเป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์สืบมาจนถึงปัจจุบัน
มีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับในป่าคำชะโนดนี้มีเรื่องอะไรบ้างคะที่น่าสนใจจะให้ศึกษา
มีความเชื่อ ครับคือป่าคำชะโนดคือเมืองบาดาล หรือเมืองพรหมกายโลก พรหมกายโลกหมายความว่าเป็นทางขึ้นทางลงของพญานาค
ค่ะ
ระหว่างขึ้นมาเมืองมนุษย์และลงไปเมืองบาดาล
ค่ะ
และขึ้นบนสวรรค์สะพานที่เราข้ามมามันมีสะพานที่เขาเอาเหล็กกั้นไว้นะคือดินแดนระหว่างมนุษย์กับ ของพญานาคนะที่เข้ามานี้ว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นคำชะโนดมีไหมมี
อ๋อ
คำคนที่ทำผิดนะครับคนที่ไม่เชื่อฟังคำที่บอกมันมีกฎข้อห้ามอ่า ตั้งสิบข้อนะครับทีนี้ก็เลย ที่มาจากเพชรบุรี เขามา เป็นร่างมาส่ง สมมติว่าเขาเดินไปนี้มันจะเป็นป่าพุมันจะมีการหล่มโคลน ตมทีนี้มันเป็นโคลนติดกางเกงเขาเขาก็จะมาล่างแต่วันนั้นเป็นเป็น วันที่ ฉลองพระใหญ่มันก็เลยไม่มีน้ำ ล้างเท้าก็เลยน้ำบาดาลที่เข้ามามันไม่ไหล ทีนี้ก็เลยแกไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ล้างเท้า
ค่ะ
ก็เลยโดนผึ้งมาต่อยประมาณ สักสองร้อยตัวคนนั้นก็ได้หามออกไปนะครับที่คนทำผิดนะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เกาะลอยเกาะตรงนี้ลอยได้ครับที่เราอยู่เนี้ย
ค่ะมัน
ยี่สิบไร่นี่ มันก็ลอยเคลื่อนไหวอยู่เพราะว่าเราเชื่อมพญานาคเชื่อมติดกันสะพานก็เชื่อมไม่ได้พอเชื่อมปุ๊บมันจะหักเชื่อมปุ๊บก็หัก เชื่อมต่อไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเคลื่อนไหวได้
ค่ะ
คำถามแรกนะคะทำไมถึงมาที่นี่คะ
เอ่อได้ยินตามแบบว่ามีคนบอกเล่ามาครับว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความแบบว่าน่าเชื่อถือแล้วก็เลยลองมาดูมาพิสูจน์ดูว่าเป็นยังไงครับ
ที่มาที่มาคำชะโนดรอบนี้คือ คือมากันเป็นทัวร์คณะครับผมแล้วก็เดินทางขึ้นมาทำบุญทอดกฐินที่พิษณุโลกหนองบัวแล้วก็มาหนองคายก็เลยว่าเออไหนๆก็ไหนๆและก็เลยแวะมากราบสักการะพ่อปู่
ค่ะ
ที่นี่ใช่ครับ
ค่ะ
คือว่ามันทอดกฐินอีกวัดหนึ่งแล้วก็พากันมาเที่ยว
คือคือคำถามนี้อันแรกเลยก็คือมาด้วยความศรัทธานะคะแล้ว ครั้งที่สองก็คือมาด้วยความเชื่อถือ แล้วก็สิ่งที่เรารับสิ่งที่เราได้รับกลับไปก็คือความสุขความสบายใจ ค่ะ
แล้วมีความเชื่ออะไรมั่งคะว่าที่นี่มีสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับอะไรอยู่บ้างคะ
ส่วนตัวคิดว่า อืมตามสมัยนี้มันก็ไม่น่าจะมีอะไร
ในส่วนตัวก็ก็สัมผัสได้อะไรได้ก็ก็เลยแบบเชื่อเชื่อมั่นเต็มร้อย
ค่ะ
มันสมัยก่อนก็เชื่อแล้วตอนนี้ไม่รู้นะแต่เคยเห็นพยักษ์
จริงๆแล้วนะคะ ถ้าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะก็คือว่าอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ในเรื่องของพญานาคนะคะ แต่ในส่วนตัวของพี่ก็คือว่าในพระพุทธศาสนาค่ะ ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเราอยู่แล้ว อย่างเช่นในเรื่องของนาคขอบวชถามว่าพี่เชื่อพี่ศรัทธาตรงนี้ไหมก็คือว่ามันความเชื่อแต่ละบุคคลสำหรับตัวพี่เองแล้วค่ะพี่เชื่อว่ามีอยู่จริง
จากการศึกษาวิเคราะห์ความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่คำชะโนด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เรื่องผีจ้างหนัง และเหตุการณ์ประหลาดต่างๆที่เกิดขึ้น จากที่ได้นำเสนอข้อเท็จจริงและความเชื่อในเบื้องต้น ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคล ที่บุคคลเหล่านั้นได้เห็นได้สัมผัส หรือได้ยินจากตำนานเล่าขานมา แต่ในทางวิทยาศาสตร์ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่หาข้อพิสูจน์ได้ยาก ซึ่งก็ไม่มีใครหาหลักฐานมายืนยันได้ชัดเจนว่าเป็นความจริง ส่วนเรื่องเกาะลอย หรือเรื่องการเชื่อมสะพานระหว่างเกาะคำชะโนดที่เกิดการหัก จากการศึกษาพบว่าเกาะที่เชื่อกันว่าลอยได้ ความจริงแล้วเกาะนี้เกิดจากการทับถมของซากพืช ลักษณะคล้ายกับการสะสมของผักตบชวา ทั้งพืชที่เกิดขึ้นโดยทั่วไป เป็นพืชที่เกิดขึ้นในน้ำได้ ทำให้มีการสานรวมของรากไม้ จนกลายเป็นพื้นดิน สามารถยกตัวขึ้นลงตามระดับน้ำ เป็นเหตุให้สะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะกับพื้นดิน เกิดการแตกหักทุกครั้งเมื่อมีปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง ไม่ได้เป็นเพราะความมหัศจรรย์หรือเพราะความศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด คำชะโนดเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนมากมาย ที่ควบคุมจริยธรรมของมนุษย์ให้มีความเชื่อในเรื่องต่างๆ ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และก็ยังมีบางส่วนที่ไม่เชื่อในเรื่องเหล่านั้น แต่ก็ไม่มีใครที่กล้าจะคิดละเมิดหรือลบหลู่ แสดงให้เห็นถึงความคิดที่แตกต่างของมนุษย์ ดังคำสรุปที่ว่า เมื่อมีความคิดที่แตกต่าง ย่อมเกิดความเชื่อในสิ่งที่ต่างกัน ตามการใช้วิจารณญาณในการคิดของแต่ละคน